สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ตัดแยก ต้นหอมผักชี สะระแหน่ นี่ก็ก้านผักชีเก็บ ลูกเขาซื้อของไม่เป็น <laughs> ซื้อผักชีแก่มาให้ไม่มีรากด้วย <laughs> แล้วพวกนี้เราก็จะเอาไปปลูกต่อค่ะ สะระแหน่ก็เอาใบเขาออกไปแล้ว เราต้องใช้มีด ใช้มีดตัดนะคะ เขาจะได้ไม่ช้ำ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกต่อ มีผักไผ่ด้วยค่ะ ผักไผ่ ผักแพร้ว เยอะแยะเลยค่ะ สองกำเนี่ย เดี๋ยวจะไปปลูกต่อ ก็มีต้นหอม หอม เขาเรียกหอมอะไรคะเนี่ย ที่เขาขายกับผักชีอะค่ะ ไม่ใช่หอมแขกที่เราปลูกนะ แล้วก็นี่ ผักชีฝรั่งค่ะ ผักชียาว ผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะไปปลูก โอเคค่ะ ไม่ได้ ต้องหยุดก่อน ปลูกต่อค่ะเพื่อนๆ ต้นหอม หอมที่ขายกับผักชีค่ะ ต้นหอม แล้วก็ผักชียาว ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักไผ่ ผักแพร้ว สะระแหน่ ก็ตัดเอาใบเขาไปใช้ไว้ใช้แล้วค่ะ โซนนี้คิดว่าดีที่สุดค่ะ ริมรั้วเนี่ยค่ะ เขาจะชื้น ชื้น มีแดด <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ <laughs>